FactoryNews อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย StoreMaster
สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Factory News Live Weekly Report นะครับ ก็พบกันเป็นประจำอีกครั้งนะครับ ทุกๆวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ก็มาอัปเดตเรื่องราวข้อมูลข่าวสารจากรอบโลกครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตกันครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่ก็รวบรวมมาแล้วก็มาย่อยมาแบ่งปันกับทุกๆท่านจะได้มาอัปเดตความรู้รอบตัวในเรื่องของอุตสาหกรรมไปด้วยกันนะครับ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ทาง Toyota ครับได้ยกระดับการพัฒนาทักษะของหุ่นยนต์ครับ โดยการสอนให้เรียนรู้การทำงานที่ซับซ้อนได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ สถาบันวิจัยของ Toyota ครับ TRI หรือว่า Toyota Research Institute ครับได้เปิดตัวแนวทางการเรียนรู้แบบใหม่ที่ใช้ AI ครับเพื่อที่จะสามารถสอนแล้วก็ปรับปรุงทักษะของหุ่นยนต์ ให้มีความคล่องแคล่วมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สามารถทำงานกับมนุษย์ได้หลากหลายและเหมาะสมมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ใช่เฉพาะแรงงานในภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับที่ต้องพัฒนาทักษะ แต่หุ่นยนต์ก็เช่นเดียวกันครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยจะถูกใช้ในเรื่องของงานเกี่ยวกับการยกของวางของครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานด้านคลังสินค้าครับที่ต้องมีการเคลื่อนที่สิ่งต่างๆ อยู่ตลอดเวลา แต่ในแง่การทำงานร่วมกับมนุษย์เนี่ยยังถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยจะดีพอหรือครอบคลุมมากนะครับ ดังนั้นครับเพื่อที่จะทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในไซต์งานแล้วก็ทำงานต่างๆ กับมนุษย์ได้มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องยกระดับทักษะของตัวเองครับ โดยวิธีการก็คืออาศัยคำสั่งหรือการสาธิตของมนุษย์ แนวทางนี้ครับพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่าง Toyota กับทาง Columbia Engineering และ MIT ครับ มีการพัฒนาโมเดลในการศึกษาแล้วก็ปรับปรุงทักษะพฤติกรรมของหุ่นยนต์ครับ ผ่านการสาธิต ผ่านการเรียนรู้ของผู้ปฏิบัติงานในรูปแบบของการสัมผัสครับหรือว่า Haptic Teacher โดยผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจะได้รับการตอบสนองแบบสัมผัสจากมือนะครับ ซึ่งทำจากวัสดุอ่อนนุ่มของตัวหุ่นยนต์ แล้วก็มีคุณสมบัติความยืดหยุ่นด้วยทำให้ผู้ปฏิบัติงานคือคนเนี่ยแหละครับ สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าหุ่นยนต์กำลังรู้สึกอย่างไรกำลังควบคุมและกำลังสัมผัสวัตถุแบบไหนในท่าทางอย่างไรอยู่ครับ ทีนี้ครับวิธีการสอน มนุษย์ครับจะแสดงให้หุ่นยนต์เนี่ยเห็นถึงวิธีการทำงานที่มันหลากหลายสถานการณ์ครับ และแต่ละอย่างก็จะมีความแตกต่างกัน แล้ว AI ที่หุ่นยนต์ตัวนี้ใช้อยู่ ก็จะสร้างแบบจำลองของตัวเองครับว่าความสำเร็จ หรือความล้มเหลว มีรูปแบบการทำงานอย่างไร และหลังจากนั้นครับก็จะเริ่มนำเอาหลักการตามฟิสิกส์ต่างๆนะครับ มาสร้างแบบจำลองสร้างเป็นชุดเทคนิคครับ เพื่อที่จะได้ทำให้การทำงานในครั้งต่อๆไปเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จลุล่วงลงได้ครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับวิธีการใหม่นี้ครับก็คือเรื่องของอัตราความน่าเชื่อถือครับที่จะสามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆให้กับหุ่นยนต์ได้เนี่ยมันสูงขึ้นครับ เนื่องจากทักษะเหล่านี้ทำงานโดยตรงกับกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการสัมผัสครับ ดังนั้นเมื่อใช้การเรียนรู้เข้ามาทักษะแบบนี้ก็จะสามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แม้จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุที่ค่อนข้างจะทำความเข้าใจยาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือพวกของเหลวนะครับ ของที่มีความอ่อนนุ่มที่เปลี่ยนรูปร่างได้ ก่อนหน้านี้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับสำหรับหุ่นยนต์ จนถึงขณะนี้ครับงานวิจัยนะครับที่อาจจะเปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนอนุบาลสำหรับหุ่นยนต์เนี่ยสามารถฝึกหุ่นยนต์ให้ทำงานได้มากกว่า 60 งานแล้วครับซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นการทดลองกับงานที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนักนะครับซึ่งมักจะอยู่ในบ้านในครัวครับแต่ละงานหุ่นยนต์ต้องมีการคิดหาวิธีจับและถือด้วยตัวเองนะครับมีการจัดการสิ่งของประเภทต่างๆใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับอย่างที่เห็นในวิดีโอก็จะมีตั้งแต่การทำอาหารนะครับใช้มีดทาบนขนมปังหรือแม้แต่การปอกเปลือกของมันฝรั่งซึ่งสำหรับมนุษย์อาจจะไม่ได้ยากแต่สำหรับหุ่นยนต์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ Toyota ได้กล่าวไว้นะครับว่าก็ตั้งความคาดหวังว่าจะมีการสอนทักษะใหม่ๆให้กับหุ่นยนต์ได้มากกว่า 1,000 งานครับภายในสิ้นปีหน้าปี 2567 ครับและด้วยเหตุนี้แหละครับจึงกำลังพัฒนาสิ่งที่เชื่อว่าจะเป็นโมเดลพฤติกรรมขนาดใหญ่ตัวแรกครับหรือที่เรียกว่า LBM ครับเพื่อทำให้หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถที่จะทำงานร่วมกับมนุษย์ในอุตสาหกรรมและ activity ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากแล้วก็หลากหลายยิ่งขึ้นครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านพลังงานครับผมโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเปิดดำเนินการแล้วครับ Avery Dennison ครับผมเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์แล้วก็วัสดุครับชาวดัชได้ประกาศเปิดโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่เมืองเทิร์นฮูดประเทศเบลเยียมครับซึ่งนี่เป็นแพลตฟอร์มรวมความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปครับเนื่องจากมันประกอบไปด้วยพื้นผิวที่เป็นกระจกมากกว่า 2,240 ชิ้นครับซึ่งเราเรียกกันว่า Surface Mirrors ครับตีเป็นพื้นที่เนี่ยก็ประมาณ 60,000 ตารางฟุตเลยนะครับหรือประมาณ 5,540 ตารางเมตรครับสิ่งเหล่านี้ประกอบรวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็นกระจกทรงพาราโบลาที่ใหญ่ที่สุด สามารถที่จะรวมพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้ความร้อนได้มากถึง 2.7 กิโลวัตต์อาวครับผมนอกจากนี้ครับตัวมันก็ยังมีโมดูลระบายความร้อนอีก 6 โมดูลครับซึ่งมีการติดตั้งระบบกักเก็บความร้อนรวมกันอยู่ที่ 5 เมกะวัตต์อาวครับสิ่งนี้จะช่วยเก็บพลังงานเอาไว้ใช้ได้ในตอนที่ไม่มีแสงแดดครับ ระบบพลังงานนี้ครับเรียกว่าระบบพลังงานแบบแสงอาทิตย์เข้มข้นครับ CSP หรือว่า Concentrated Solar Power ครับเป็นการสร้างกำลังไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์โดยใช้กระจกเพื่อรวมศูนย์ของแสงแล้วก็ฉายไปยังเครื่องรับครับซึ่งก็จะส่งต่อความร้อนแก่ของเหลวเพื่อสร้างเป็นไอน้ำอุณหภูมิสูงนะครับแล้วก็ไปเข้ากังหันไอน้ำเปลี่ยนเป็นพลังงานกลต่อไปครับผมแล้วนั่นก็คือจุดที่จะเริ่มมีการปั่นไฟให้แก่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไปนั่นเองไอเดียนี้เป็นเรื่องที่เคยมีการทำมาแล้วนะครับไม่ต่างกับการทดลองวิทยาศาสตร์ที่มีการรวมแสงอาทิตย์ครับเพื่อในการสร้างความร้อนต้มน้ำครับผม ภาคอุตสาหกรรมครับภาคการผลิตเนี่ยมีสัดส่วนถึง 1 ใน 5 เลยนะครับของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกครับแล้วก็คิดเป็น 54% ของการใช้พลังงานของโลกครับและนั้นก็ทำให้คุณเอเวอรี่เดนิสันก็มีความมุ่งหวังว่าจะลดการปล่อยก๊าซจากการดำเนินงานเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของทางสหภาพยุโรปนะครับที่ต้องการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้สุทธินะครับเป็นศูนย์ในทุกอุตสาหกรรมให้ได้ภายในปี 2050 คุณเอเวอรี่ครับมีแผนที่จะใช้พลังงานความร้อนในการเดินเครื่องระบบเตาอบความร้อนของโรงงานด้วยครับซึ่งก็เล็งไปที่อุตสาหกรรมการผลิตกาวครับซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อาคารหรือการก่อสร้างรวมไปถึงด้านอุปกรณ์การแพทย์ครับ กลับมาที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้นะครับได้เปิดดำเนินการแล้วซึ่งมีการวัดว่ามันให้ความร้อนเทียบเท่ากับการใช้ก๊าซ 2.3 กิโลวัตต์อาวครับช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโรงงานโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 9% ต่อปีครับอย่างไรก็ตามคาดว่าจะสามารถจ่ายความร้อนให้กับโรงงานได้เต็มถึง 100% เนี่ยก็ต้องรอช่วงฤดูที่มีแสงแดดส่องจ้านั่นเองครับก็ต้องถือว่าเป็นการลงทุนกับโครงการพลังงานที่นำเอาไอเดียที่เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับมาขยายมาต่อยอดแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตไฟฟ้าที่ใช้แหล่งพลังงานที่สะอาดที่สุดนะครับเพราะว่าแสงอาทิตย์ของเราเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นการเอาแสงอาทิตย์เนี่ยมาแปลงเป็นความร้อนแบบโดยตรงเลยก็คือใช้กระจกนั่นเองนะครับดังนั้นมันจึงไม่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วยครับก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ต้องติดตามเอาใจช่วยกันต่อไปครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องความก้าวหน้าในอุตสาหกรรมด้านโลหะการและ Machining ครับมีการเปิดตัว CAMWear 2.0 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ในการตรวจสอบเครื่องมือตัดเฉือนในระหว่างงานขัดครับผม ในอุตสาหกรรมด้านแม่พิมพ์และโลหะการเนี่ยสิ่งที่เกิดควบคู่กันเสมอก็คือเรื่องการชำรุดแล้วก็สึกหรอของเครื่องมือครับซึ่งมันก็จะเป็นส่วนที่อาจจะทำให้คุณภาพของชิ้นงานเนี่ยมันลดต่ำลงดังนั้นผู้ผลิตเนี่ยก็จะหาเทคนิคที่ใช้ในการตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการทำงานครับและนี่เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ขั้นตอนดังกล่าวครับมันเสียเวลาครับและมันอาจจะทำให้เสียต้นทุนมากขึ้นครับในระหว่างการตรวจสอบเครื่องมือปัญหาเช่นนี้ครับที่มันเกิดมาตลอดทางนักวิจัยจากฟรอนโฮเฟอร์ครับประเทศเยอรมนีก็ได้พยายามที่จะพัฒนาหาวิธีแบบใหม่ในการบันทึกการสึกหรอของเครื่องมืออย่างเป็นระบบในระหว่างการทำงานครับนั่นแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องหยุดการผลิตเพื่อมาตรวจสอบเครื่องมืออีกแล้ว ก่อนหน้านี้ครับระบบที่เป็นที่นิยมในการพิจารณาตรวจสอบความสึกหรอของเครื่องมือตัดนี่ก็คือการใช้กล้องจุลทรรศน์ครับเป็น measuring microscope ครับหรืออาจจะเป็นการใช้เทคโนโลยีการสแกนวัตถุด้วยแสงเลเซอร์ ปัญหาคือ 2 วิธีการนี้ครับมันยังมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง และ มันก็ยังระบุลักษณะของปัญหาได้ไม่ครอบคลุมและไม่ดีพอครับ โครงการวิจัยที่ชื่อว่า CAMWear 2.0 นี้จึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อพัฒนาระบบที่สามารถบันทึก แล้วก็ประเมินสภาพการสึกหรอของเครื่องมือตัดได้อย่างแม่นยำระหว่างการทำงานเรียกว่าเกือบๆจะเรียลไทม์กันเลยทีเดียวครับ นักวิจัยเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทคโนโลยีทางการแพทย์ครับที่นำเอากล้องจุลทรรศน์เข้ามาติดตั้งรวมกับเครื่องมือนะครับทำให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะประเมินสภาพเครื่องมือในระหว่างการทำงานได้ และที่สำคัญก็คือแม่นยำครับ เมื่อเราได้ภาพถ่ายจากกล้องที่ติดตั้งเอาไว้แล้วครับ พระเอกอีกหนึ่งตัวก็คือ AI นั่นเองครับ จะเข้ามาเรียนรู้ฝึกฝนครับ เพื่อทำให้มันสามารถที่จะจำแนกประเภทของเครื่องมือ โดยเน้นไปที่บริเวณที่จะเกิดการสึกหรอครับ ซึ่งในการทดลองจริง ทางทีมก็ได้ระบุว่าคุณภาพของภาพถ่ายจากกล้องนี้ เป็นที่น่าพึงพอใจครับ รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์ประเมินผลภาพ ก็สามารถที่จะระบุรูปร่างของส่วนที่สึกหรอได้อย่างแม่นยำ และที่สำคัญก็คือมีความน่าเชื่อถือ มีข้อมูลประกอบนะครับว่าจากการสำรวจวิศวกรจากชุมชนของผู้ผลิตเครื่องมือและแม่พิมพ์ในช่วงปี 2020 เนี่ยพบว่าโรงงานหลายแห่งครับมักจะเปลี่ยนเครื่องมือ cutting tool เนี่ยเร็วเกินไปนะครับปัญหามันจะมีว่าเปลี่ยนเร็วเกินไปกับเปลี่ยนช้าเกินไป เปลี่ยนช้าเกินไปนั่นแหละครับคือปัญหาที่จะเกิดกับชิ้นงานที่เป็น finish goods ซึ่งก็อาจจะออกมาเป็น no good ได้ หลายโรงงานก็เลือกที่จะเปลี่ยนเร็วเกินไปครับ โดยมีการเก็บข้อมูลว่าอายุการใช้งานของเครื่องมือที่ถูกเปลี่ยนเร็วเกินไปนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนะครับที่จริงมันยังสามารถที่จะทำงานได้อีกถึง 30% เลยนะครับนั่นแปลว่านั่นคือความสูญเปล่าครับ ดังนั้นครับสำหรับแผนการในอนาคตทางทีมวิจัยของ Fraunhofer ก็ต้องปรับแต่งเจ้าโมเดล AI นี้เองครับ เพื่อที่จะทำให้มันสามารถระบุแล้วก็วิเคราะห์การสึกหรอได้แม่นยำมากขึ้นไปอีกครับ ก่อนที่จะส่งเข้าไปใช้ในงานอุตสาหกรรมการผลิตของจริงครับ ถ้าทำสำเร็จเนี่ยโครงการนี้จะช่วยให้ผู้ผลิตหลายแห่งสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับลด waste ลดของเสียลงได้แน่นอน ลดต้นทุนลดเวลาซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คือเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับ ก็หวังว่าจะทำได้สำเร็จโดยเร็ว แล้วก็หวังว่าจะ implement ไม่ยากนะครับ จะได้ส่งต่อเทคโนโลยีนี้มาใช้ได้ทั่วโลกรวมไปถึงผู้ผลิตด้านงานโลหะการในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ครับบวกอุตสาหกรรมด้านการศึกษา เพราะว่า ABB ได้เปิดตัว IRB 1090 ครับเป็นหุ่นยนต์เพื่อการศึกษาเชิงอุตสาหกรรมครับซึ่งออกแบบมาเพื่อยกระดับทักษะและสร้างความได้เปรียบในการจ้างงานให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาโดยตรงครับ ข้อมูลจากการสำรวจทั่วโลกของ ABB ในปีนี้นะครับปี 2023 เนี่ยพบว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษากว่า 80% เชื่อว่าอีก 10 ปีข้างหน้า หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของการจ้างงานครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยกลับมีสถานศึกษาเพียงแค่1ใน 4 เท่านั้นเองนะครับที่มีการนำเอาหุ่นยนต์เข้ามาใช้ในโปรแกรมการสอนครับและสิ่งนี้ครับก็ทำให้ ABB ในฐานะของผู้ผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับก็เลือกที่จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับเพื่อที่จะทำให้หุ่นยนต์เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้สำหรับทุกๆคนทุกสถาบันการศึกษาครับและนั่นก็คือที่มาของ IRB 1090 หุ่นยนต์เพื่อการศึกษาครับด้านอุตสาหกรรม สิ่งนี้จะเข้ามาช่วยตอบสนองความต้องการในการฝึกฝนเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมครับผม IRB 1090 นี้ได้รับการรับรองโดยสถาบันการศึกษาที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับก็คือ stem.org ครับตัวหุ่นเนี่ยมีระยะแขนทำการอยู่ที่ 580 มิลลิเมตรครับสามารถที่จะโหลดน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ 3.5 กิโลกรัมครับจุดเด่นก็คือเคลื่อนย้ายติดตั้งง่ายดายครับและตัวมันก็ยังมาพร้อมกับตัว control ที่ใช้ชื่อว่า OmniCore E10 ครับผมเป็นตัวควบคุมแบบบางพิเศษเลยครับของ ABB ก็จะช่วยให้ผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับหุ่นยนต์การเคลื่อนไหวการควบคุมการเคลื่อนไหวรวมไปถึง solution ต่างๆได้ครับผู้เรียนนะครับก็จะสามารถเรียนรู้ได้ว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยสามารถที่จะ apply เอาไปใช้ในส่วนต่างๆของอุตสาหกรรมได้อย่างไรนะไม่ว่าจะเป็นการประกอบการจัดการวัสดุการเชื่อม ตัว IRB 1080 ครับยังสามารถที่จะรองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับซึ่งที่เป็นที่นิยมในทุกวันนี้ก็อย่างเช่นพวกกล้อง Vision Camera หรือแม้แต่มือจับ Gripper ครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเรียนรู้นะว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถหยิบจับวัตถุได้อย่างไร สำหรับผู้ที่ทำการซื้อหุ่นยนต์ IRB 1090 ไปเนี่ยทาง ABB เองครับยังมีการแถมสิทธิ์การใช้งาน Robot Studio ครับซึ่งเป็นเครื่องมือเสมือนจริงเพื่อใช้ในการต่อยอดการเรียนรู้พื้นฐานของการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ครับก็แถมกันเอาไปให้ใช้ฟรีๆด้วยครับ ในปัจจุบันนี้ครับ ABB ได้มีการทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาในกว่า 40 ประเทศเลยครับ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้เข้าใจพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ และในแต่ละปี ABB ก็มีการให้ความรู้แก่นักเรียนมากกว่า 30,000 คนครับ ทั้งในโรงเรียนวิทยาลัยรวมไปถึงระดับมหาวิทยาลัยด้วยครับ การเข้ามาของ IRB 1090 ครับ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์เพื่อการศึกษาของ ABB ที่เป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยจะกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญเลยครับที่ขับเคลื่อนแล้วก็สร้างรากฐานความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมครับผ่านการเสริมสร้างทักษะให้กับบุคลากรรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมในอนาคตครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ถ้าต่อไปท่านใดได้มีโอกาสลองซื้อจัดหามาทดลองใช้นะครับในการฝึกฝนบุคลากรภายในองค์กรก็อย่าลืมมาแบ่งปันมาแชร์กันด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับเป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยี Exoskeleton ครับทาง COMAU ได้เปิดตัว MATE-XB ครับผมซึ่งทาง COMAU เองนะครับก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโซลูชันของหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัติในอุตสาหกรรมครับพัฒนา Exoskeleton แบบใหม่ MATE-XB ครับผมช่วยป้องกันการบาดเจ็บในการทำงานของแรงงานในสภาพแวดล้อมด้านการผลิตได้อย่างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันช่วยปกป้องการบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังของคนงานได้ครับ MATE-XB ครับผมเป็นการพัฒนาขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่าง COMAU เอเซลังกาและก็ IUVO ครับโดยเน้นไปที่การให้การสนับสนุนในส่วนข้อต่อของกระดูกสันหลังส่วนเอวครับเป็นช่วงแผ่นหลังที่มีการโค้งงอนะครับซึ่งจะช่วยปกป้องเวลาที่เกิดกิจกรรมในการยกสิ่งของครับตัวมันนะครับโครงสร้างมันสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้มากถึง 26 กิโลกรัมครับก็ช่วยให้เกิดความปลอดภัยต่อสภาพร่างกายนะครับแล้วก็รองรับการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมได้ครับ ด้วยความเชี่ยวชาญของ COMAU ครับในเรื่องของการพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยก็ทำให้ MATE-XB ครับถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยแนวคิดที่เรียกว่าเป็น Wearable Robotics ครับก็คือหุ่นยนต์แบบสวมใส่ได้ครับผม มีการสวมทั้งส่วนด้านบนและก็ด้านล่างของร่างกายครับซึ่งก็จะเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันในการปกป้องกล้ามเนื้อส่วนแผ่นหลังของคนงานครับซึ่งเป็นจุดที่มักจะเกิดการบาดเจ็บเสมอๆเลยครับในการยกหรือว่าหยิบจับสิ่งของครับ MATE-XB นั้นจะช่วยลดผลกระทบด้านกายภาพความเหนื่อยล้ารวมไปถึงแรงที่คนงานจะต้องใช้ด้วยครับที่สำคัญนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยมอเตอร์หรือว่าแบตเตอรี่ใดๆครับสามารถสวมแล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับร่างกายได้ครับซึ่งทาง COMAU เนี่ยเรียกเทคนิคเรียกว่าเป็น Spring Base ครับก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้านั่นเอง MATE-XB ครับมีน้ำหนักที่เบาครับเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยผลิตมาจากคาร์บอนไฟเบอร์มีความสามารถที่จะทนทานต่อน้ำฝุ่นหรือว่าปฏิกิริยาเคมีจากแร่ธาตุต่างๆครับจึงสามารถที่จะใช้ได้ดีครับทั้งในแล้วก็นอกอาคารไม่ว่าจะเป็นงานด้านโลจิสติกพาเลตนะครับงานหยิบหรือวางสิ่งของต่างๆครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนที่สนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ergonomic หรือว่าการยศาสตร์ครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับเป็นหนึ่งในสวัสดิการสำคัญเลยของคนงานครับและสิ่งนี้แหละครับจะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดจะช่วยสร้างความยั่งยืนนะครับในเรื่องผลกระทบที่มีต่อแรงงานในระยะยาวครับเรื่องสุขภาพเนี่ยแน่นอนเรื่องคุณภาพในการทำงานและคุณภาพในการใช้เวลาที่เกิดขึ้นในการทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ข่าวต่อมาครับกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมท่านใหม่นะครับได้เริ่มที่จะมีนโยบายต่างๆมอบหมายออกไปแล้วครับโดยในการตรวจเยี่ยมสสอ.ที่ผ่านมาครับได้ระบุ เรื่องของนโยบายว่าต้องการที่จะให้พื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ครับ SEC นี้มีศักยภาพในการส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางอาหารฮาลาลของภูมิภาคหรือว่าฮาลาลฮับครับผมก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับที่มาจากประเทศในแถบตะวันออกกลางและในประเทศมุสลิมอื่นๆครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านใหม่ครับคุณพิมพ์ภัทราวิชัยกุลครับได้เปิดเผยว่าต้องการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจแบบมีทิศทางครับผมและควรจะสอดรับกับศักยภาพในแต่ละพื้นที่ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องชี้เป้าของอุตสาหกรรมเป้าหมายและชี้ไปยังพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจ4ภาคครับผมจะได้เป็นแนวทางที่ต่อยอดให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยได้เกิดการลงทุนครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาใหม่ๆขึ้นมานั่นเองครับสำหรับภาคใต้ครับก็แน่นอนครับประชาชนส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวมุสลิมนะครับแล้วก็มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซียอีกด้วยนะครับดังนั้นจึงมีศักยภาพในการที่จะส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางอาหารฮาลาลในภูมิภาคหรือว่าฮาลาลฮับนั่นเองครับซึ่งถ้าทำสำเร็จก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประเทศผู้นำเข้านะครับหลักๆก็คือประเทศทางตะวันออกกลางที่ตอนนี้ต้องเรียกว่าร้อนแรงมากนะครับมีนโยบายในการส่งเสริมแล้วก็สร้างความร่วมมือเศรษฐกิจใหม่ๆค่อนข้างเยอะครับและประเทศเหล่านั้นก็เป็นประเทศที่มีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาตินั่นเองครับ นอกเหนือจากนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพิมพ์ภัทราเนี่ยก็ยังได้มีการเน้นย้ำนะครับให้ทางสสอ.ครับหรือสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการอุตสาหกรรมส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ารวมไปถึงจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมประเภทที่ใช้พลังงานสะอาดนะครับและก็ต้องหาทาง สร้างและดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยให้ได้ครับ ซึ่ง 2 จุดนี้ครับก็จะเป็นเรื่องที่เป็นการให้ความสำคัญนะครับในการยกระดับการบริการผู้ประกอบการและก็ประชาชนครับผม ทั้งนี้ครับสำหรับการพัฒนาการดำเนินงานนี้ทางสสอ ก็จะนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในกระบวนการทำงานครับโดยใช้ระบบ iSingle Form ครับเป็นระบบ การใช้รายงานแบบรายงานเดียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงการให้บริการ Eco Sticker ครับสำหรับใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับผมและนอกจากนี้ก็จะมุ่งเน้นการสื่อสารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมในการนำเอาข้อมูลข่าวสารต่างๆมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจนะครับเพื่อที่จะพัฒนาประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมสำคัญระดับสากลภายใน 4 ปีนะครับก็พอๆกับ 1 เทอมของรัฐบาลนั่นเองนะวันนี้ทิศทางมาแล้วนะครับข้าราชการประจำในกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องพัฒนาเรื่องของบริการพัฒนาเรื่องของการให้บริการผู้ประกอบการและประชาชนให้มันสอดคล้องไปกับนโยบายด้วยนะครับณตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มมีหลายๆนโยบายแนวทางที่ค่อนข้างจะชัดเจนจะแจ้งนะครับแล้วก็หวังว่าถ้าเริ่มมีการขับเคลื่อนเนี่ยน่าจะได้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับอาจจะดีบ้างอาจจะถูกใจคนส่วนใหญ่หรืออาจจะยังไม่ตรงใจบ้างก็ต้องรอดูแล้วก็รอปรับแล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไปครับผม เอาละครับทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Factory News Live Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็พบกับเราได้นะครับเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับทาง Channel Factory Choice นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับตอนนี้ Factory Choice มีช่องทางผ่านทาง TikTok แล้วนะครับใครที่เป็นผู้ใช้ TikTok อยู่ใช้อยู่อย่าลืมนะครับ Search Factory Choice แล้วก็ติดตามกันไว้ครับเวลาที่เรามีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวรอบตัวเรื่องราวรอบโลกนะครับที่จะมาอัปเดตเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตและก็เทคโนโลยีการผลิตคุณจะได้ไม่พลาดครับและอย่าลืมกดแชร์ครับเพื่อแบ่งปันเรื่องราวข้อมูลรอบตัวดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ได้ในวันศุกร์สัปดาห์หน้าเวลาประมาณบ่าย 2 โมงผ่านทาง Factory Choice นะครับ Factory News Live Weekly Report ก็จะมากลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Storemaster